สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ พี่ปัน
สวัสดีครับผม
บอแมนไปแง่ไข่มดแดงเด้อมือนี้เด้อ
นี่บ่ได้แย่แล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้พบกันตลอดนะครับจะเป็นโซเฟอร์ประจำตัวแล้ว มื้อนี้เขามีนัดกันนะครับ มา ถ่ายถ้ำ ของ น้องอีดปงล่างสแตกแดกตับนะครับน้องเพิ่นเซินมา อ่ามารวมถ่ายน้ำกันนี่ละนะครับผมก็เลยสิเก็บเบื้องหลังหรือบรรยากาศต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับนัดกับน้องอีดอยู่สแตกแดกตับ ว่าไก่สิมาฮอดแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าตลาดสีมุมเมือง ครับผมจอดทากันอยู่ครับ ตลาดสีมุมเมืองครับพี่น้องป๊าดบักแตงโม
โมแตงแตงโมจินตลาคือบุก
เบิ่ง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 พี่น้องผมบ่เคยเข้ามาเที่ยวได้นี่ครับ
แตงโมจินตลาคือบุกแตงโมอุ๋งอิง
ลุงอิง
อุ๋งอิงมันนี้ มันนี้สุก
เหรอ
เออกำลังฮิตในโซเชียลตอนนี้ไงนึงเลย
เต้ ไงบ่แพ้ตลาดไทยตัวนี้
เออนั่นแหละ
เนาะ ตลาดสี่มุมเมือง
แมน บ่เคยมาก็หลงแล้วพี่น้องเอ๋ย
ครั้งแรกครับผม เบิ่งพี่น้อง บัดนี้โซนนี้ตลาดผักด้วยบ่โอ้ตลาดยังอะ ผักปรุงรส
โอ้
บัดนี้เขาจะไปโซนเนื้อติบัดนี้ อ๋อเป็นไงบัดนี้ดีตลาดสี่มุมเมือง
อืมเรียกว่าเข้ามา
ครั้งแรกนะครับที่เข้ามานะครับ
ทางเขามันน้อยๆเข้ามาแล้วเป็นผงเลยที่นี่
อ๋อเป็นโพงเลยเหรอมีแปลวไหม ครับผมกลับมาฮอดตลาดสี่มุมเมืองแล้วครับ ทีมลุงจอยก้อยขม อ่าสิมาทาย รายการของน้องนะครับ เป็นแขกรับเชิญนะครับเอ่อกลับมา อ่าเบิงลุงจอย แต่ว่าคอนเซ็ปต์ เรื่อง อ่าเส้นเรื่องนั่นจังใดนี่ก็ยังบ่ทันฮู้น้ำน้องนะครับจังใดก็ฝากติดตามได้เด้อเนาะพี่น้องเด้อ เอ่อ ช่องสแตกแดกตับช่องปอยฝ้ายมาลัยพรครับผม สวัสดีครับน้องละ
สวัสดีครับ
ครับช่องปอยไฟมาติดตาม
โอ้ ครับ
ที่มาให้กำลังใจของไออีทสแตกแดกตับ
ครับ
มื้อนี้มาทายหยังก่อนเห็นตาเสื้อนไอมามาลวง
คือไอ้อยากให้คือผมมาร้านไอ้ พ่อพ่อเดี๋ยวต้องเข้าไปที่พุ่น
เออ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
นี่เบื้องหลังเบื้องหลัง
มาทางที่ตอนเอาใส่พุ่น โอ้ยเอาคอแก้วมานำมันบ่
เบื้องหลังโอ้นี่เบื้องหลัง
เอาใส่ เท่แท้
<laughs>
มันจะว่าถุงไม้ใส่
เนี่ย
เอาเอาถุงใส่ไปก่อนเดี๋ยวเขาไปเอาคอแก้วมากินน้ำ
เนี่ยลุงจอยลุงจอย ลุงจอย
อ่าอ่า
เออ
เชิญนายฝ่าย
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ทีมงานทีมงาน
คือเอามาติดตามเส้นทางสายเนื้อว่าก่อนที่จะไปถึงผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
เนื้อนี่มันมาจากที่ไหนอ่าอ่าเจ้าของร้านเนื้อไปเอาที่ไหนมาทำไมมันถึงสด
อ๋อ
คือบางที่เอาไม่เหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่า
บางที่กว่าจะไปถึงเราทานเนี่ย อาจจะเป็นมือสี่มือห้าไปแล้วนะของเราจะได้กิน
ครับ
จากโรงเชือดเสร็จโรงเชือดก็ไปตลาดกลาง ตลาดกลางเสร็จก็มาตลาดย่อย ย่อยเสร็จก็
อืมอืม
ไปร้าน กว่าเจ้าของร้านไปเอาอีกสี่ห้าชั้นแต่วันนี้เราจะมาแบบว่าจากโรงเชือดแล้วก็มาที่ตลาดแล้วก็ไปเอามาเลย
ครับ อืม
คือสามชั้นน่ะ
โอ
เราได้กิน้แสดงว่าเราจะได้กินของสด ก็เลยอยากมาดูต้นตอที่ตลาดสี่มุมเมืองว่า
โอ้
มันเป็นอย่างไรพี่น้องว่าของสดของแท้เนี่ยมาเบิ่งร้านตามพ่อใหญ่จอยก้อยขมมา
ป้าตัว กัน โอ้ยกินอยู่ร้านย่านสดหลวงพ่อ
ย่าน <laughs> สดอยู่แต่ว่าอยากมาเบิ่งอะนะว่า
<laughs> โอ้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่งเส้นทาง
อยากเบิ่งเส้นทางว่ามันคนพามาจังไดสินะ
อ่า ครับผมโอ้ใหญ่ครับเนาะตลาดนี่ไอ้เขามาที่แรกไหม
ครับใหญ่อยู่เด้อยู่เงื่อนผมกับ
โอ้ใหญ่ครับใหญ่นี่ ฮะ
ไอ้ที่ที่ผมปลูกมันก็จะประมาณนี้นะเบิดเลย
<laughs> กันเพิ่นได้เว้า
รวยครับ
เห็นว่าเว้ย เอาละครับพี่น้องครับ <laughs> โอ
คุณอ่ะเพิ่นเตรียมแจวมาอีก้
ยได้ลางานหลายบ่ช่วงนี้
พ่อพ่อครับ
ฮะ
พ่อพี่ครับ
พอมีเนาะ
ปีนหลังคาแน่ลอกท่อแน่
เออ โอ้ยเอากินหอยคิดถึง
ครับผม
ได้ได้ครับไป เอาละครับพี่น้องแล้วเดี๋ยวค่อย ถ่ายไป
อ่าสแต็กแดกตับมาแล้วครับในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับลุงจ่อยก้อยขมถ้าใครเคยเป็นแฟนคลับสแตกแดกตับพี่บอยฝ้ายครับ
ครับ
วันนี้พี่บอยฝ้ายมาด้วยนะครับ
ครับผม
เราเคยไปถ่ายสองครั้งแล้วที่ร้านลุงจ่อยก้อยขมนะครับเราก็เลยติดใจรสชาติของเนื้อครับว่าคือได้เนื้อสด
ครับ
เนื้องามเนื้อดีแท้เนื้อสดๆดีๆแบบนี้ไปเอามาจากไหน
อ่ะ
วันนี้เราก็เลยตามลุงจ่อยมาดูต้นตอของเนื้อ
ครับ
ว่าเนื้อนี่เขียงเนื้อได้มาจากที่ไหนเพราะว่า บางร้านที่เราไปอ่ะพี่บอยฝ้าย
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราเป็นมือที่สี่ที่ห้านะกว่าจะได้กิน
โอ
ตั้งแต่
้
คนเชือดเสร็จ
เออ
เชือดเสร็จกว่าจะมาอ่าเข้ามาสู่ที่อ่าคนคนที่จะส่งพ่อค้าคนกลางมาคนกลางมาส่งที่ตลาดตลาดมาถึงคนไปเอาอีกกว่าจะมาถึงร้านสี่ห้าขั้นตอนแต่เนี่ยของลุงจ่อยนี่คือจากจากโรงเชือดแล้วก็มาที่ตลาดแล้วลุงจ่อยมาเอาถึงนี่เลย
ครับผม
คือถึงสามแค่นั้นเอง
เนี่ย
เราถึงอยากจะชวนเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ มาดูว่าให้รู้ว่าร้านที่เราไปนี่ ร้านที่เรานำเสนอว่าโอเคก็คือโอเคจริงๆ อย่างร้านลุงจ่อย
ได้ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนลุงจ่อย
มาตลาดที่ม่วงครับ
ที่ไหนครับ
ตลาดสีม่วงเนาะ
สีมุมเมือง
เป็นหมองที่ลุงจ่อยมาเอาตลอด
แม่นครับ
เลือกร้านนี้ตลอด
เรียกได้เนี่ยตลอด
เออ
มอเตอร์ไซค์คู่ใจคือเก่า
คู่เก่าคู่เก่า
เออ
มอเตอร์ไซค์คันน้อยๆนะเนาะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งร้านครับไปเบิ้งร้านเดี๋ยวคุณโจอ่าพี่ปอยไฟแล้วก็คุณนัทและผมไปเบิ้งที่ร้านเดี๋ยวไปเบิ้งว่ามันสีสดขนาดไหนนะครับ
ครับ
อยากให้เห็นกรรมวิธีแล้วก็ที่ไปที่มาของร้านเนื้อที่เราเคยกินกันอ่ะ
ครับ
ไปดูที่ร้านนะครับ อ่า
ไป
ครับครับ
อิ่มน้ำอยากอยากมาจุน้ำมาในตลาดว่าสั่น
พกพกมากปกติ
ลุงจ่อยพกแจ่วมาด้วยพกแจ่วมาด้วย
มีความเตรียมพร้อม
เอ
เออ
อ
เขาบอกว่าให้ถ่ายเบื้องหลังมานั่นอ่ะถ่ายเบื้องหลัง สัดๆเลยเบื้องหลัง ว้าว หนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบ
เนื้อเนื้อสันในเป็นเนื้อที่แบบกร่อยมาก
เออ
อะไรนะ ปาดเข้าไปปาด
อืม
อ่ะเรือผู้ชมครับตามลุงจ่อยมาถึงที่แล้ว
ไป
นี่ผักค่ะ
สักหน่อย
ต้องกินเป็นแต่แซ่บเนาะ
นุ่ม นุ่ม อืมเอา ลองดูลองดู
ดูว่าบ่อย่างนี้
นุ่มมาก
เอาเอาลองดูละ ก่อนนะคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวหนูหั่นให้ค่ะ
เอ๊ะ
ก็นุ่มๆนะ อันนี้คือ
เอานี้ไม่ลง
มันจะเป็นเหนียวๆมันนุ่ม
นุ่ม
เดี๋ยวหนูหั่นเพิ่มให้ค่ะ
จ้า
อืมน่าเจียบ
ปีแท้ได้พี่น้องโคตรๆออกจากพ่วงเลยบางหัน
เลี้ยงเนื้ออามีนาครับโอ้ย ครับครับ ไง
ผมจนเลยหวานไหม
ฮะ
ผมจนกลายเป็นหวานจากควบผมหลายๆ
นุ่มนะมันสด
กินหวานลงคอ
นั่นพอสดมันหวาน
แม่มึงแซ่บ อะไร
คนเมืองกาญนะนะครับ
เออมันกับผมเนี่ย
คนเมืองกาญ
คนเมืองกาญนะกินเนื้อดิบให้ดูด้วย
คนเมืองกาญ
อร่อยนะป้าครับ
เป็นไงป้า
นุ่มนุ่ม
นุ่มอร่อย
แต่บ่ข้าวเลย บ่ข้าวเลย
ไม่เข้าไม่เข้าหรอกไม่เข้า
ว่างตับหรอวะน้อง
ยังไม่ลองตับ
เออถ้าแตกเลยตับ
แต่ว่าแกวเนี่ยแกวนี่เผ็ดได้เรื่องนะ เผ็ดได้ ชุดตับชุดตับครับ
เครื่องในด้วยไหมคะ
นะครับสามสิบกีบเลยพี่
เออ
สามสิบกีบจ้ะ
ตับ ปลากีริ้วหน่อย
ไม่ไหวเลย
ยอดสุดยอดเอาทีละคนเอาโจ้โจ้โจ้ทีละคนทีละคนโจ้ก่อน
เอาเอาโจ เอาโจ
เอาคุณยายเอา
ต้องถอนบ่ยาย
หนึ่งสอง อุ้ย
ปลากินหำผู้บ่าวสักหน่อย
ว้าย
เบาเลนหำมันหนาครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เปียอ้อนนี่ขันเปียอ้อนนี่ครับ
เผ็ดเลย
โอ้เผ็ดทะลุเลย
เผ็ดทะลุโลกเผ็ดทะลุโลก
เจียว เจียวเผ็ดดิ
สุดยอดเลย
สามสิบกีบค่ะ
สามสิบ
รีบ
สามสิบ ครับพี่น้องครับหลังจากไปถ่ายเบื้องหลังเนาะของไออีท ตอนนี้ก็ลุงจอยเพิ่นก็ได้เนื้อเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าสิเฝ้าไปร้าน ได้จากโลครับลุง
ยี่สิบสี่โล
ยี่สิบสี่โลลุงจอยเพิ่นมาเอาของที่ซูมือครับผม
แปดโลโอ้ต้นเจ็ด
ครับผมวันนี้ก็ต้องเฝ้าไปแล้วเพราะว่าสีบ่ท่านทั้งคุณนะครับ แยกย้ายกันเลยทุกท่านบ่ ครับผม เอาละครับขอบคุณนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องตลาดใหญ่เลยครับ อันนี้ฟักทองฟักทอง หลังจากเขาทายแล้วแล้วนะครับ ได้แล้วแล้ว ใหญ่มาก สวนมะเขือ สวนฟักทอง เออ สาวไทยรูป สาวไทยรูปไปอีก
พักแถวนี้เหรอ อ่าหนึ่งสองสามยิ้มกล้องนี้กล้องหนึ่งสามยิ้ม หนึ่งสองสามยิ้ม ยิ้มไปเยอะยิ้ม
โอเค
โอเคครับ
ครับ
เขาเรียกเซเว่นตรงซอยนี้ใช่ป่ะ ขวามือป่ะ โอเค